สวัสดีครับพี่ๆอยู่กับผม234บารมีบอนบอนสีสวยตรงปกของแท้มาครับพี่ๆอยู่กับโปรโมชั่นปีใหม่เช่นเคยครับพี่ยังอยู่กับโปรโมชั่นปีใหม่นะส่งฟรีทุกต้นครับพี่1ต้นก็ส่งฟรีจะมีเก็บเงินปลายทางเด้อเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้า0649310997เดี๋ยวมีเบอร์สาวน้องก้อยสวยๆรับสายนะครับผม มาเริ่มกันที่อันนี้ ไม้เหลืองไม้เหลืองกันหน่อยไม้เหลืองไม้เหลืองนี่ไม้เหลืองกันหน่อยเป็นลูกไม้นะพี่ลูกไม้เนาะลูกไม้เหลืองทองลูกไม้เหลืองทองตอนโตสวยมาก ผมในรูปน้องก้อยน่าจะมีในโทรศัพท์น้องก้อยน่าจะมีรูปต้นแม่อยู่นะพี่ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยว ทักไลน์หาน้องก้อยนะพี่ขอดูรูปตอนโตได้ต้นนี้ใครชอบใครใส่แบบว่าเหลืองทองเนาะ นี่กระดูกออก ส้มนี่ด่างใบเหลืองทองสวยๆลูกไม้ผ่าลูกไม้ผ่าตัวนี้ครับพี่250 บาทแล้วกันครับพี่กระถาง6นิ้ว250 บาทส่งฟรีจ้าลูกไม้เหลืองทอง สวยๆเลยนี่ต้อนรับปีใหม่เนาะ กระถาง6นิ้วด้านนี้ทับทิมทองครับพี่ทอทอทอทับทิมทองด่างสวยๆครับพี่ด่างเหลืองทองเลยใบใหม่ล่าสุดใบนี้นี่เม็ดจมพูตัดกันแจ่มๆจากทับทิมทอง250 บาทส่งฟรีจากกระถาง6นิ้ว นี่ต้นโตครับผมหน้าสวยๆเลยทับทิมทอง250 บาทส่งฟรีกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว มากันที่ไม้ป้ายเหลืองกันหน่อยครับพี่ไม้ป้ายเหลืองสีเลือกงามจากสีเลือกงามนี่เลยแจ่มๆครับพี่สีเลือกงามกระถาง6นิ้วนะครับเดี๋ยวเม็ดสีหน้าแดงๆนะพี่นะถ้าใครเคยเห็นหน้าต้นแม่ตอนโตนะครับเม็ดสีแดงเขาจะมาตอน โตนะพี่ตอนโตแบบว่าสร้างหัวเริ่มแก่ประมาณนี้เนาะอันนี้เล็กๆเขาจะป้ายเหลืองก่อนเหลืองเขียว350 บาทจากกระถาง6นิ้ว สีเลือกงามสีเลือกงามไซส์กำลังสวยครับพี่ป้ายแจ่มๆนี่เลย สีเลือกงามเดี๋ยว นี่ครับ นี่เลยสีเลิกงาม นี่ป้ายเหลืองๆขอให้ป้ายมาก่อนนะพี่เนาะเดี๋ยวเม็ดแดงมาตอนโตจ้ะนี่โอ้หลอดไม้เลิศต้นนี้ครับพี่หลอดไม้แจ่มหลอดไม้แจ่มมากหลอดไม้สวยออกมาเลย สีเลิกงาม นี่ป้ายเหลืองๆสวยครับพี่นี่เลยเม็ดแดงมาตอนโตจ้าเดี๋ยวเม็ดแดงมาตอนโตเนาะ นี่เลย กระถาง6นิ้วครับพี่กระถาง6นิ้วเนาะต้นละ350 บาทส่งฟรีจ้าสีเลิกงามไซส์กำลังสวยหน้าไม้สวยๆ แจ่มๆจ้ะเปิดตู้กันขึ้นมาอีกหน่อยเปิดตู้ขึ้นมาหน่อยด้านนี้มีหลวงตาเมืองโอ้โหหน้าสวยด่างเทพเลย แจ่มโบกระถาง6นิ้วครับหลวงตาเมืองหลวงตาเมือง ต้นนี้ สวยแจ่มมาก300 บาทส่งฟรีแล้วนะพี่300 บาทส่งฟรีตอนนี้หลวงตาเมืองยังสวยตอนนี้ยังสวยนี่ใบใหม่ล่าสุดเนาะ นี่ด่างจัดจ้านมากเชื้อดีครับพี่เชื้อดีฮะเชื้อด่างดีเนาะกระถาง6นิ้ว300 บาทส่งฟรีหลวงตาเมืองจ้ะหลวงตาเมือง ส่วนด้านในเป็นไม้ไม้ฟอร์มกอนะไม้ฟอร์มกอเดี๋ยวนะ ด้านในสองต้นนะ นู่นครับพี่ด้านในต้นนี้ก่อนแล้วกันต้นนี้ เป็นโชคลำซ้ำปลูกรวมกับปลูกรวมฟอร์มกอนะพี่โชคลำซ้ำกับองค์หญิงทอฝันสองต้นเลย องค์หญิงทอฝันสองต้นกับโชคลำซ้ำหนึ่งต้นฟอร์มกอนะผมกระถาง6นิ้ว200 บาทส่งฟรีจ้ะ200 บาทส่งฟรีฟอร์มกอเนาะโชคลำซ้ำหนึ่งต้นองค์หญิงทอฝันสองต้น ด้านในตรงนี้ครับพี่ เป็น พรหมฤาษีพรหมฤาษีพรหมฤาษีครับพี่พรหมฤาษีไม่ใช่มัคควานนะพรหมฤาษีอันนี้คือก้านแดงแป๊ดเลยเห็นไหมพี่ผมเอื้อมาแล้วก้านแดงแป๊ดเลยฟอร์มกอสองต้นในกระถางครับพี่พรหมฤาษี250 บาทส่งฟรีจ้ะก้านแดงแป๊ด แดงทุกก้านสวยๆฟอร์มกอสองต้นในกระถางครับสองต้นในกระถาง แล้วก็มีเจ้าต้นนี้ นพเก้า นพเก้าเก้าทับแล้วก็ทอฝันนพเก้าเก้าทับแล้วก็ทอฝันนะมีตัวนี้เลยนี่เลย200 บาทส่งฟรีจ้ะ200 บาทส่งฟรีฟอร์มกอฟอร์มกอ ฟอร์มกอนพเก้าเก้าทับทอฝัน ส่วนทางด้านนี้เดี๋ยวนะผมขอปิดตรงนี้ก่อนพี่เพราะว่าตู้ร้อนมากเนาะตอนนี้คือช่วงเที่ยงเลยพี่ ร้อนจัดจริงๆ ที่เพชรบูรณ์ร้อนจัดเลยแล้วก็ ตอนตกกลางคืนนี่ไม่ได้ดึกนะพี่สัก2-3 ทุ่มนี้เริ่มเอาละ เย็นเจี๊ยบมาเลยเย็นเจี๊ยบมาเลยแต่ว่า ช่วงกลางวันร้อนตับแตกจริงๆจ้ะ อ่ะฟอร์มกอกันต่อครับพี่ฟอร์มกอต้นนี้ลูกไม้ด่างนะครับลูกไม้ด่างเหลืองลูกไม้ด่างเหลืองนะครับลูกไม้ด่างเหลืองนี่เลยไม่ใช่บัวกับนางรากสดกระถาง6นิ้ว ลูกไม้ด่างเหลืองกับนางรากสดฟอร์มกอจ้ะ200 บาท ส่งฟรีครับผม200 บาทส่งฟรี สนใจต้นไหนก็ จำหน้าไม้นะพี่เนาะว่าต้นไหนอยู่คู่กับอะไรเนาะถ้าเป็นไม้ฟอร์มกอนะครับแล้วก็โทรมา แจ้งน้องก้อยได้เลยเนาะต้นนี้ลูกไม้ด่างเหลืองกับ เดี๋ยวนะ <laughs> ลูกไม้ด่างเหลือง โอ้ยอยู่ดีๆก็ลืมชื่อบอลกราบตัวนี้เนาะเดี๋ยวนะ ลูกไม้ด่างเหลืองกับ อ่ะผมสตันไปแล้วพี่ ค่อยว่ากันจำ <laughs> นึกชื่ออยู่ดีๆก็ลืมชื่อบอลกราบตัวนี้เฉยเลยมากันที่นี่ครับพี่ มงคลจักรวาลก็หน่อยไม้ใบหอกเนาะไม้ใบหอกเอาต้นไหนดีต้นนี้ละกันสวยๆครับพี่ใบหอกมงคลจักรวาลใบหอกมาแรงปีนี้จ้ะนี่เลยด่างสวยๆ ปล่อยต้นแรกเลยครับพี่ปล่อยต้นแรกเลย ผ่าไปมีดแรกนะครับผม700 บาทส่งฟรีครับผมมงคลจักรวาลใบหอก สุดสวยสวยสุดๆเลยพี่โตมายิ่งแจ่มบอกเลยมงคลจักรวาลกระถาง6นิ้วนะครับ กระถาง6นิ้ว ใบหอกสวยมาแรงปีนี้จ้ามงคลจักรวาล700 บาทส่งฟรี ผมนึกชื่อออกแล้วครับพี่ฤาษีโกนธัญญะ <laughs> อยู่ดีๆก็แวะเข้ามาในหัวแล้วอ่ะต้นนี้ฟอร์มก็ฤาษีโกนธัญญะกับลูกไม้ด่างเหลืองนะครับผมลูกไม้ด่างเหลืองเนาะ200 บาท ส่งฟรีจ้ะ200 บาทส่งฟรี ส่วนต้นนี้ ลูกไม้ด่างเหลืองกับนาลีบุรพา200 บาทส่งฟรีเช่นกันจ้ากระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วเนาะ สนใจฟอร์มกอต้นไหนก็ กิ้งกลางกันเลยนะพี่นะฟอร์มกอรบกวนพี่จดชื่อนิดนึงนะพี่เพราะว่า ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าไม้มันหลายต้นอยู่ในกระถางไม่รู้อะไรเป็นอะไรตัวนี้ปลูกรวมๆกันไว้ ไปแล้วเราไปตู้ต่อไปกันจ้า มะนีล้อมเพชรเหรอตู้นี้เดี๋ยวนะ ไปดูดาราสวยๆกันหน่อยนะพี่ตู้นี้ เห็นดาราตรงนู้นดาราอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวขึ้นนี่ก่อนหนุมานประสานกายครับพี่ฟอร์มกอสวยเลยฟอร์มไม่ใช่ฟอร์มกอไม่ใช่ฟอร์มกออันนี้ฟอร์มเดี่ยวฟอร์มเดี่ยวแต่ใบพุ่มล้นกระถาง6นิ้ว ฟอร์มใบสวยเลยนี่ใบใหม่ล่าสุดครับ นี่ป้ายสวยออกมาเลยหนุมานประสานกายกระถางใหญ่ครับกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว300 บาทจ้ะนี่300 บาทส่งฟรีหนุมานประสานกายนะครับ ต้นนี้สวยๆเลย กระถาง6 300 บาทส่งฟรีจ้ะแล้วก็ต้นนี้ครับ ฟอร์มสวยๆเช่นกันจ้ะพี่ต้นใหญ่ไม่ดูเทียบกับฝ่ามือเลยเนาะต้นใหญ่มาก นี่ล้นกระถาง6เลย อัพกระถาง10หรือ12ลง12 15ได้สบายครับพี่ใหญ่มาก หนุมานประสานกายต้นที่2สวยๆ300 บาทส่งฟรีจ้า มณีล้อมเพชรนี่หน้าแผงครับพี่อันนี้ด่างออก ชมพูเนาะชมพูแล้วก็เหลืองทองวากิวต้นนี้มณีล้อมเพชรหน้าแผงนะครับ400 บาทส่งฟรีจ้ะหน้าแผงสวยๆนี่ กระถาง6นิ้วมณีล้อมเพชร แผงด่างวากิวครับพี่สวยๆเลยเนาะนี่ใบร่างเนาะยังไม่ทิ้งเลยด่างชมพู ด่างเหลืองทองวากิว400 บาทส่งฟรีมณีล้อมเพชรอีกหนึ่งต้น หน้าแผงเช่นกันครับพี่หน้าแผงเช่นกัน นี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นไหนหน้าชมพูใบใหม่เปิดเหลืองทองดูหลอดใหม่ครับพี่ หลอดใหม่นี่ เหลืองทองออกมาเลยสวยๆ400 บาทส่งฟรีจากกระถาง6นิ้วมณีล้อมเพชรหน้าแผงนะครับเนี่ย สวยๆ400 บาทส่งฟรี ส่วนต้นนี้ ไม้ด่างป้ายครับพี่ไม้ด่างป้ายชื่อว่าเทพชุมนุมจ้าเทพชุมนุมกระถาง4นิ้วเนาะ250 บาทส่งฟรีครับเทพชุมนุมไม้ด่างครับพี่ด่างแล้วก็จะป้ายเขียวจะขอบใบเข้ามาเนาะนี่เลยเรียกว่าไม้ด่างป้ายครับเทพชุมนุม250 บาทส่งฟรีต้นนี้น่าจะหน่อเลยพี่ถ้าจะไม่ผิดเนาะเพราะว่าชิ้นผ่าที่ผ่าไปยังไม่ขึ้นเลยครับพี่เพิ่งเจอต้นนี้ต้นเดียวแหละ น่าจะเป็นหน่อน่าจะเป็นหน่อต้นนี้ เดี๋ยวไปขึ้นดาราทางฝั่งนู้นให้ดูครับพี่ดารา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 โนพารัต เดี๋ยวขึ้นหน้าป้ายสวยๆให้เลย สวยๆเดี๋ยวให้พี่ๆเอาไปเลี้ยงครับเดี๋ยวขี้เละขี้เหร่เดี๋ยวผมจะเก็บไปเองขี้เละขี้เหร่ผมจะเก็บเองเนาะ นี่เลยครับดารานพรัตน์เอาป้ายสวยไปลึกไปเลยต้นนี้กระถาง6นิ้ว นี่เลยจ้า ดารานพรัตน์ป้ายสวยป้ายลึกต้นนี้450 บาทส่งฟรีครับ นี่อย่างเด็ดต้นนี้อย่างเด็ดนี่ พี่ดูใบเบี้ยใบล่างอันนี้คือใบเบี้ยใบล่างใบเกิดให้ใบแรกเกิดแวะเกิดมาก็สวยแบบนี้เลยจ้ะ ไม่ได้ตกแต่งครับพี่โนตกแต่งโนศัลยกรรมตัวนี้ <laughs> โตมาโตมาก็สวยเลยเตอมาโตมาโตมาก็สวยเลย450จากดารานพรัตน์ ต้นที่หนึ่งไปแล้วต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองก็สวยนะเดี๋ยวขอเด็ดลูกคนละแม่ก่อนนะพี่เนาะ ลูกคนละแม่ดารานพรัตน์ป้ายสวยอีกหนึ่งต้นจ้านี่เท่านี้ 450 บาท ดารานพรัตน์ต้นที่2ครับพี่ป้ายลึกป้ายสวยเช่นกันใบใหม่ฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงนะครับผมนี่ใบใหม่ล่าสุดไง ฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิง ทำยากนะมีดาราเพราะว่าผ่ามาแล้วแดงเบิด แดงหมดก็คือเขาจะไม่ป้ายพี่ก็คือแผงแดงไปเลยก็ถ้าเป็นบอนด่างก็คือไม่ด่างประมาณนี้อันนี้ดาราเป็นบอนป้ายเนาะผ่ามาแล้วก็แดงทั้งใบก็ไม่ป้ายนี่ กว่าจะได้ป้ายสวยๆแบบนี้แต่ละต้นนะครับนี่ใบล่างใบเบี้ยงอยู่เลย ใบล่างยังอยู่สวยๆ450 บาทส่งฟรีจากดารานพรัตน์ดารานพรัตน์ มีต้นใหญ่ด้วยอ่ะต้นใหญ่แผงเขียว ด้านนู้นนะพี่เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่มากเป็นดารานพรัตน์ผ่าแผงนะครับผ่าแผงผ่าแผง ต้นใหญ่ใบเบอร์เลอร์เลยใบเขาจะออกป้อมๆแล้วก็ จะ ด่างออก พื้นใบนะพี่ออกเขียวออกเขียว นี่เลยเดี๋ยวยกมาให้ดูจ้ะ ดารานพรัตน์แผงกระถางใหญ่ กระถาง6 นิ้วต้นนี้ครับพี่เห็นไหม แดงตัดเขียวครับพี่แผงเขียวใบจะออกป้อมๆหน่อยใบใหญ่มากใบใหญ่มากพี่ดูจากมือผมถืออันนี้กระถาง6 นิ้วนะครับพี่ดูใบล่างใบเบี้ย ใบเบี้ยยังใหญ่ดูยังไม่ทิ้งเลยแล้วก็ป้ายสวยใบเบี้ยใบล่าง นี่ใบแรกเกิด 1,000 บาทส่งฟรีครับผมดารานพรัตน์แผงมีต้นเดียวนะครับพี่น้องมีต้นเดียว ดารานพรัตน์ผ่าแผง นี่ป้ายเขียวใบป้อมใหญ่มากสะโพกใหญ่ครับพี่ปกติดาราเขาจะเป็นใบเรียวยาวเดี๋ยวผมให้ดูใบแบบหน้าปกติเห็นไหม เนี่ยแบบนี้พี่ เนี่ย แบบเนี้ยเขาจะใบเรียวยาวดาราอันนี้แผง ป้ายเขียวแล้วก็ใบป้อมแบบใบกลมใหญ่ด้วยสะโพกใหญ่ สะบัดละหึ่มสะบัดละหึ่ม <laughs> สะโพกใหญ่สวยอ่ะ1,000 บาทส่งฟรีจ้าดารานพรัตน์แผงนะดารานพรัตน์แผง มหาชัยมหาชัยมหาชัยอ่ะเปิดมาตรงนี้แล้วพี่เนาะมหาชัยสวยๆเลยจ้ะมหาชัยป้ายสวยๆต้นนี้กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วมหาชัย สวยๆจ้า250 บาทส่งฟรีหลอดใหม่เด็ดมากนี่หลอดใหม่ครับพี่เขียวแดงออกมาเลยไม่ผิดหวังจ้ะ ป้ายทุกใบนะพี่นะมหาชัยผมไม่มีหลุดจ้ะ นี่สวยเข้มแน่นอนเขียวแดง250 บาทส่งฟรีจ้ากระถาง6 นิ้วมหาชัยมหาชัย แจ่มๆเลย แล้วก็มหาชัยอีกหนึ่งต้นเดี๋ยวนะให้ขึ้นให้ดูนะพี่ มหาชัยแจ่มๆอีกหนึ่งต้นนี้เลย นี่จ้ะ มหาชัยอีกหนึ่งต้นต้นที่2แล้วกันครับพี่250 บาทส่งฟรีครับกระถาง6 นิ้ว กระถาง6 นิ้วสวยๆมหาชัย เขียวตัดแดงสวยๆ ได้ ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญหน่อยไหมตัวนี้ ป้ายดีจังแต่ตอนนั้นน้องชะงักหนาวครับพี่เดี๋ยวรอฟื้นให้ฟอร์มสวยกว่านี้อีกเท่าไหร่เนาะแต่ป้ายแจ่มมากหลอดนี่ก็คือ แดงแป๊บออกมาเลยทรัพย์เจริญ นี่ เดี๋ยวรอน้องฟื้นฟอร์มดีๆกันครับพี่ เดี๋ยวจะเอามา เปิดขึ้นให้ดูอีกทีเนาะเราน้อง ฟื้นความสวยหน้าตาดีก่อน ไปครับไปครับ ไปไหนครับผมไปตู้ไหนกันดีไปตู้ไหนกันดีเอาตู้นี้ละกันตู้นี้ละกัน มหาชัยเจออีกต้นตรงนี้ครับพี่มหาชัยมหาชัยนี่ต้นนี้โอ้ใหญ่เนี่ยใหญ่สวยเลยกระถางอันนี้ 5.5 นิ้ว 5.5 นิ้วกระถางไม่สำคัญครับพี่แต่ต้นโตใหญ่มากนี่รอดใหม่เป็นไงครับพี่เขียวแดงออกมาเลยแจ่มโบ๊ะไม่ผิดหวังมหาชัย250 บาทส่งฟรีจ้าอันนี้เป็นต้นที่3แล้วกันเนาะมหาชัยต้นที่3โทรมาแจ้ง number ได้ครับพี่แจ้ง number ได้เนาะ มหาชัยต้นที่3สวยๆต้นใหญ่มากด้านนี้ไม้ด่างปลาคาร์ฟนี่ต้น นี่ไม้ใหม่ชื่อว่าม่านเมคาครับพี่ดูใบใหม่ล่าสุดตอนนั้นที่ใครเคยดูคลิปเก่าคือน้องเขาม้วนหลอดอยู่เนาะ นี่กลางแล้วจ้าพี่ ฮาร์ฟเคิงมาเลยชมพูเข้มปัดเลยนะพี่ชมพูตัดชมพูเนาะสวยมากนี่ม่านเมคาครับ350 บาทส่งฟรีเหลือต้นสุดท้ายครับพี่ของรุ่นและ ต้นสุดท้ายของรุ่น ถ้าผ่าใหม่ก็อีกนานเนาะนี่ต้นนี้350 บาทส่งฟรีม่านเมคาม่านเมคา ไม้ด่างปลาคาร์ฟชมพู สวยๆครับผมนี่เลย ต้นนี้ฟอร์มกอฟอร์มกอพรหมพิมานครับพรหมพิมานใหญ่ฟอร์มกอกระถาง6 นิ้ว2ต้นในกระถางหน้าปลายสวยมากฟูฟู6 นิ้วต้นเดียว แทบจะเต็มถาดจ้ะพี่200 บาทส่งฟรีครับ200 บาทส่งฟรีพรหมพิมาน ป้าย ฟอร์มกอ2ต้นคู่ครับพี่200ส่งฟรีพร้อมเอ้ยคุ้มคุ้ม สวยๆ ถัดมาด้านนี้ครับเป็น หลวงตะเมืองใหญ่หลวงตะเมืองใหญ่กระถาง6 นิ้วนะครับกระถาง6 นิ้วต้นเดียวเต็มถาดเลยต้นนี้350 บาทจ้ะใบเท่าฝ่ามือเลยหลวงตาเมืองใหญ่นะครับ350 บาทส่งฟรีส่งฟรีจ้านี่เลย หลวงตาเมืองไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่สวยๆ ปึ๊บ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 ไปครับนะผม พาไปดูตู้ต่อไปกันต่อ ดาราไปแล้วตรงนี้หน่อยเนาะ ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย ตรงนี้ มณีล้อมเพชร หน้าแผงครับพี่หน้าแผงต้นนี้ มณีล้อมเพชรหน้าแผงโว้ด่างชมพูสวยๆทุกใบเลยใบล่างใบเบี้ยงอยู่เนาะหลอดใหม่มาแล้ว นี่ครับพี่ใบล่าสุด สวยๆเลยจ้ะมณีล้อมเพชรหน้าแผงต้นนี้350 บาทส่งฟรีจากกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้ว มณีล้อมเพชรหน้าแผง แผงสวยทรงสวยครับพี่350 บาทส่งฟรีกระถาง6 นิ้วจ้า ส่วนต้นนี้ฟูจิครับพี่ น้องชื่อว่าฟูจิหรือว่าโวเคโนแผงนั่นเองนี่เลยครับพี่หน้าชมพูเหลืองทองเนาะสวยๆเลย โวเคโนแผงหลอดใหม่มาแล้วนี่ใบล่าสุดครับพี่ใบนี้เหลืองทองฮาร์ฟครึ่งเนาะเหลืองทองฮาร์ฟครึ่งฟอร์มเต็มจ้ะกระถาง6 นิ้วฟูจิหรือโวเคโนแผงนั่นเอง เดี๋ยวให้ดูหลอดเดี๋ยวให้ดูหลอด หลอดด่างครับพี่รับประกันให้เลยรับประกันให้เลยถ้าไม่ด่างเดี๋ยวโอนเงินคืนตามกลับไปแถมต้นไม้ด้วยเต็มจำนวนท่านแน่ด่างแน่นอนจะแบบนี้เห็นตั้งแต่หลังใบเนาะนี่ด่างเหลืองทองสวยเอามาเลย350 บาทครับฟูจิต้นนี้ ฟูจิหรือโวคาโนแผง หรือโวคาโนแผงนั่นเอง350 บาทส่งฟรีกระถาง6 นิ้ว ต้นใหญ่ด่างสวยๆเลยจ้า ด้านในจะเห็นกันไหมเอ่ยต้นนี้ณเมืองนนท์บางอันนี้เมืองนนท์ใหญ่ครับพี่กระถาง8 นิ้ว น้ำเมืองนนท์ใหญ่บางเดี๋ยวเลื่อนก่อนผมเอื้อมมานะครับพี่เอื้อมมาเนาะใหญ่มากเทียบจากน้ำเมืองนนท์ใหญ่พี่ดูต้นนี้ก็ใหญ่ หยกจักรพรรดิครับพี่ด่างเหลืองนี่ด่างเหลืองทองอร่ามงามแท้เลตะลึง หยกจักรพรรดิด่าง ไซส์ใหญ่ครับพี่หยกจักรพรรดิด่างเหลืองนี่เลยใบล่าสุดเนาะใบล่าสุด นี่เลยจ้ะ ใบกลมด่างเหลือง350 บาทส่งฟรีครับผมหยกจักรพรรดิ ใบกลมด่างเหลืองทองสวยครับด่างเหลืองทองสวยไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่เลย นี่ จะเหลือไว้ผ่าตอนแรกว่าจะเหลือไว้ผ่าไว้ตั้งแม่นะพี่ ลองขึ้นดูก่อนนี่ ถ้ายังอยู่ก็ได้ผ่าทำจำนวนกันต้นนี้ <laughs> เพราะต้นใหญ่แล้วเพราะต้นใหญ่แล้วเนาะอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับอยู่จักรพรรดิ350 บาทส่งฟรีส่งฟรีจ้า ปิดท้ายกันหน่อยครับกลับปิดท้ายกันหน่อยปิดท้ายกันหน่อยกับต้นไหนดี เดินหาเดินส่องก่อนนะครับผมเดินหาเดินส่องก่อนเนาะ ฟอร์มกอฟอร์มกอด้านใน ตัวนี้ฟอร์มกอครับพี่กระถาง6 นิ้วนพเก้า นพเก้ากับมหาเศรษฐีครับพี่มหาเศรษฐีกับนพเก้าฟอร์มกอ2ต้นในกระถางเนาะ200 บาทส่งฟรีจ้ะ200 บาทส่งฟรีฟอร์มกอฟอร์มกอ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มี ฟอร์มกอโอ้โหอะไรเนี่ยหนาแน่นมากผมบอกเลยต้นนี้หนาแน่นมากหนาแน่นมากก็จะมีอันนี้เป็นลูกไม้นะพี่ลูกไม้เนาะลูกไม้เป็นลูกของสีคุณปื้มลูกไม้ของสีคุณปื้มแล้วก็ มีลูกไม้ด่างใช่ไหมอีกหนึ่งต้น แล้วก็จะมีต้นนี้ เพชรอุดมทรัพย์อีกหนึ่งต้น ประมาณ3ต้นในกระถางแน่นมากต้นนี้200 บาทส่งฟรีครับพี่แน่นจัด <laughs> ความสวยนี่คือแน่นจัดกระถาง6 นิ้วเพชรอุดมทรัพย์ลูกไม้ลูกสีคุณปื้มลูกไม้ผ่านนะพี่ลูกไม้ด่างลูกสีคุณปื้มเนาะแล้วก็ ลูกไม้ด่าง ลูกไม้ด่างเหลืองลูกไม้ด่างเหลืองลูกไม้สีคุณปื้มแล้วก็เพชรอุดมทรัพย์ตรงนี้ กอนี้แน่นจัดกอนี้แน่นจัด เดินหาก่อนเว้ยเดินหาก่อน ทิ้งท้ายกันตรงนี้กับอีกฟอร์มกออีกแล้วกันพี่ฟอร์มกอฟอร์มกอนพเก้านพเก้านพเก้ากับนางรากสนครับโอ้ตัดกันดี นางรากสดเขียวแดงครับพี่นพเก้าด่างออกชมพูเหลืองทอง ต้นนี้ฟอร์มกอ200 บาทเช่นกันครับพี่200 บาทส่งฟรีเนาะนพเก้ากับนางรากสดฟอร์มกอกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วแล้วก็คุ้มทรัพย์ครับหน้าส้มชมพูสวยๆยกให้ดูครับพี่กระถาง6 นิ้วนี่เลยคุ้มทรัพย์หน้าเข้ม สวยๆออกแดดหน่อยนี่เลย คุ้มทรัพย์จ้ะหน้าส้มชมพู สวยๆ ด้านข้างจ้ะโอ้ยแดดหุบแดดหุบ นี่เลย250 บาทครับพี่ส่งฟรีจ้ะกระถาง6 นิ้วคุ้มทรัพย์เนาะ250 บาทส่งฟรี สวยๆเลยสนใจต้นไหนนะพี่นะเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้า0649310997ครับผม234บารมีบอนขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกิ้งกลางมาได้เลยจ้าส่งฟรีทุกต้น1ต้นก็ส่งฟรีสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ